ณเวลานี้ครับ
มาแล้วแล้วไป ผ่านไปก็คงจะลืม
เดินลายเรียบร้อยครับ เหลือต่อ นี่ฮะ เหลือต่อร่วม เราจะเดินเมนเข้ามาครับ
สร้างก็ว่างแต่วัน ว่างแต่วันพระสร้างส่วนหลาย
ดูเทคนิคการใส่กาวท่อนะครับ
อุ้ยตายเบียร์
วิธีใส่ท่อ
เกือบเฮีย
เบียร์ก็จะไม่ได้กินครับ
เบียร์กับเฮียอุ้ยหามเลย
เบียร์กับเฮียครับ
โอ้ย
เมากับเงยพอกันครับมื้อนี้ นี่ฮะ หมดไปแล้ว สองป๋องแล้วครับ ถ้าป๋องสามผมว่าคงเสียบไม่ตรงรูอะครับ ป๋องสามเปิดแล้วครับตอนนี้ ใครเหงาใครว่างก็เอ้าแต่เปิดรถตัวเองยังดังครับ ตอนนี้ครับ ใครว่างใครเหงาก็มานะครับ มีเพลงฟังด้วยนะครับ นี่ นี่
บ่ต้องมาถึงเมื่อบ้านแล้ว
สีเมื่อแล้วครับสีเมื่อแล้ว โอเคครับ ลาไปก่อนครับ สว่างไสวด้วยไฟโซลาร์เซลล์ครับ วันธรรมดาก็มาเล่นกันหน่อยนะครับ ถ้าว่างๆกันครับ เรียนเชิญครับ ไฟพร้อมน้ำพร้อมอาบน้ำได้ด้วยครับ เอาหมอนเอามุ้งมาก็มานอนที่นี่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวสักหน่อยผมจะย้ายมานอนที่สนามแล้วครับนี่
กันก็เมียปลากันก็เมียมานอนอยู่ได้เบิด
ลาไปแล้วครับ